กลับเข้าสู่รอบแปดชั่วโมงนะคะ ช่วงนี้ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจให้ติดตามเพียบเลย
วันนี้จะเป็นเรื่องราวของผู้นำของประเทศ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็นักกีฬาเป็นคลิปของอดีตผู้นำสหรัฐอเมริกา ซึ่งไปเยี่ยมคนที่เฮติ
ค่ะ
ซึ่งถ้าเกิดฟังอย่างผิวเผินแล้วแน่นอนภาพพจน์ดี
ค่ะ
สร้างคะแนนแต่คลิปนี้เขาบอกทำให้จอร์จ
มา
ดับเบิลยู บุชนั้นอาจจะกระอักฮะนี่คือคลิปฮะหลังจากเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวอย่างรุนแรงที่ประเทศเฮติ จนยอดผู้เสียชีวิตทะลุไปเกือบจะ สามแสน คนนั้น คนทั้งโลก หันหน้าเข้าหากันและให้ความช่วยเหลือ อดีตสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของสหรัฐอเมริกาฮิลลารีคลินตันก็เดินทางมาที่ประเทศเฮติ อดีตประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาไม่ว่าจะเป็นทางด้านของจอร์จ ดับเบิลยู บุชและบิลคลินตันก็เดินทางมาที่ประเทศเฮติเหมือนกัน ซึ่งถ้าเกิดดูอย่างผิวเผินนั้นแน่นอนภาพพจน์นั้นย่อมดูดี แต่จากคลิปคลิปนี้เราจะสังเกตเห็นได้ว่าจอร์จ ดับเบิลยู บุชนั้นหลังจากจับมือกับชาวเฮติ แล้วได้เอามือไปป้ายเสื้อของทางด้านบิลคลินตันนั้น อาจจะเป็นเหตุบังเอิญก็ได้ แต่มีคนจำนวนมากตั้งข้อสันนิษฐานว่าทางด้านจอร์จ ดับเบิลยู บุชนั้นได้รังเกียจกับการ shake hand หรือว่าจับมือกับคนผิวสี ซึ่งแน่นอนครับนี่กลายเป็นคลิป ซึ่งมีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางมากที่สุดณวินาทีนี้เลยทีเดียว
เขาอาจจะแบบตื่นเต้นเหงื่อออกหรือเปล่า เช็ดมือ
ก็บอกไงฮะเห็นไหม ปฏิกิริยาสัญชาตญาณของคนเนี่ยถ้าจะเช็ดมือเหมือนท่านเหมือนซีฮะเอามาเช็ดนี้หรือว่านี่เป็นเช็ดนี้
เออ
เอาละฮะก็เป็นเรื่องราวก็แล้วแต่จะคิดกัน
เออ
แต่มามาเรื่องกีฬาซีเป็นเรื่องที่ประเด็นนี้หนึ่งร้อยหกสิบแปดชั่วโมงที่ผ่านไปคนที่ดูกีฬาจะคุยกันเยอะที่สุด
โอเค ค่ะ
คือฟุตบอลอิตาลีหรือว่ากัลโช่เซเรียอาเนี่ยคนคิดว่ายังไงอินเตอร์มิลานต้องเป็นแชมป์แน่นอน เพราะว่าโอ้โหเล่นดีแล้วก็นำคะแนนนำอันดับสองไปเยอะมาก
อ่าฮะ ฟอร์มดีมาก
จากที่ทุกคนคิดว่าอินเตอร์มิลานนอนมา
ค่ะ
เกมกีฬาอันนี้แมตช์นี้จะตัดสินว่าฟุตบอลอิตาลีนั้นจุดจบจะไปอย่างไร และบอกว่ามันตลอด เก้าสิบ นาที แต่คุณดูรายการเราผมย่อมาให้ภายใน
ค่ะ
สอง นาที ฉะนั้นดูกันเนื้อเนื้อเน้นๆทุกเสาทุกคานทุกประตูอาจัดไปฮะ ตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาอินเตอร์มิลานเป็นทีมที่มีฟอร์มร้อนแรงที่สุดในอิตาลีนำทีมโดยจอมปั้นเกมและเจ้าพ่อลูกนิ่งมิดฟิลด์ชาวฮอลแลนด์เวสลีย์ชไนเดอร์แต่ความแน่นอนคือความไม่แน่นอนจากช่องว่างที่มากมายเหลือเกินณเวลานี้อินเตอร์มิลานมีคะแนนนำอันดับที่สองอย่างโรม่าเพียงแค่สี่คะแนนและสุดยอดเกมก็เกิดขึ้นที่สตาดิโอโอลิมปิโกเมื่อโรม่าเปิดบ้านพบกับอินเตอร์มิลานหากอินเตอร์ชนะช่องว่างจะหนีไปเป็นเจ็ดแต้มแต่ถ้าเกิดโรม่าชนะช่องว่างจะถูกบีบเหลือเพียงแค่หนึ่งคะแนนทันที แล้วก็เป็นโรม่าที่ขึ้นนำอย่างรวดเร็วอย่างดานิเอเล่เดลรอสซี่ชาร์จลูกนี้ให้กับโรม่าขึ้นนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ถ้าเป็นแบบนี้อินเตอร์จะนำโรม่าเพียงแค่คะแนนเดียวเท่านั้นก่อนจบครึ่งแรกอินเตอร์โหมขึ้นมาแล้วเป็นวอลเตอร์ซามิโอโค้งแต่ไปชนคานจบครึ่งแรกอินเตอร์มิลานตามอยู่ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ครึ่งหลังอินเตอร์เดินเกมบุกอย่างเต็มที่และเป็นเดียโก้มิลิโตยิงลูกนี้ไปชนคาน เกมมาทวีความมันขึ้นจากจังหวะนี้เวสลีย์ ชไนเดอร์ตบเข้ามาแล้วเป็นดิเอโกมิลิโตเสมอกันแล้วที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งถ้าสกอร์จบลงแบบนี้ช่องว่างที่อินเตอร์นำโรม่าก็ยังคงเป็นสี่คะแนนเหมือนเดิมแต่ในนาทีที่ เจ็ดสิบเอ็ด ดูลูก้าโทนี่หมุนตัวและตวัดลูกนี้เข้าไปสองประตูต่อหนึ่งถ้าเป็นแบบนี้โรม่าจะบีบอินเตอร์เหลือเพียงแค่คะแนนเดียวและในช่วงวินาทีสุดท้ายของเกมอินเตอร์มีโอกาสตีเสมอจากดิเอโกมิลิโตแต่ยิงลูกนี้ไปชนเสาเวลาของมูรินโญ่หมดแล้วและก็ทางด้านโรม่าสามารถชนะไปตอนนี้ช่องว่างเหลืออยู่เพียงแค่หนึ่งคะแนนเท่านั้นเอง
เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์สอนใจว่าความแน่นอนคือความไม่แน่นอนค่ะ
แม่นแล้วฮะแล้วก็สิ่งต่อไปก็คือความแน่นอนก็คือคนอยากดูการยิงประตูเยอะๆเป็นทีมที่ยิงนัดละเลยสามประตูติดกันสิบนัด
โอ้โห
แล้วที่แปลกและที่คนงงที่สุดก็คือสองตัวผู้เล่นหลักซึ่งทำให้เรอัลมาดริดยิงได้เยอะขนาดนี้เนี่ย
ค่ะ เออ
ค่าจ้างต่างกันฟ้ากับเหวเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ฉะนั้นวันนี้รวบรวมช็อตมันๆมาให้ดูกัน
อืม ต้องรีบไปดูแล้วล่ะค่ะ
ฤดูกาลนี้เรอัลมาดริดทุ่มเงินอย่างมหาศาลและจากสุดยอดผลงาน สิบ นัดหลังสุดในฟุตบอลลีกของสเปนหรือลาลีกาเขาสามารถยิงไปได้ถึง สามสิบเจ็ด ประตูและทำสถิติใหม่นั่นคือยิงเลย สาม ประตูต่อนัดเป็นเวลาถึง สิบ นัดติดต่อกันนะครับ ซึ่งเบื้องหลังการถล่มประตูอย่างถล่มทลายของเรอัลมาดริดนั้นเกิดขึ้นจากการประสานงานของสองนักฟุตบอลหนึ่งคนจากโปรตุเกสและอีกหนึ่งจากอาร์เจนตินาคริสเตียโนโรนัลโดและกอนซาโล อิกูอินครับ กอนซาโล อิกูอินยิงในลีกไปแล้วถึง ยี่สิบสาม ประตูและถ้าเกิดรวมทุกรายการยิงไปถึง ยี่สิบห้า ลูก ส่วนคริสเตียโนโรนัลโดนั้นถึงแม้จะมีอาการบาดเจ็บซึ่งทำให้เขาอดเล่นไปหลายนัดอย่างไรก็ตาม ยี่สิบ นัดในฟุตบอลลาลีกานั้นยิงไปถึง สิบเจ็ด ประตูและถ้าเกิดรวมทุกรายการโรนัลโดยิงไปแล้ว ยี่สิบสี่ ประตูเลยทีเดียวแต่ใครจะไปเชื่อว่าเบื้องหลังของความสำเร็จในการถล่มประตูของทีมราชันชุดขาวนั้นจะเป็นนักฟุตบอลซึ่งได้รับค่าเหนื่อยต่างกันฟ้ากับเหว คริสเตียโนโรนัลโดรับค่าเหนื่อยอยู่ที่เกือบ สิบ ล้านบาทต่อสัปดาห์ ในขณะเดียวกันกอนซาโล อิกูอินนั้นรับเพียงแค่ สี่แสนแปดหมื่น บาทต่อสัปดาห์ ถ้ากับว่าค่าเหนื่อยของทั้งสองคนต่อสัปดาห์นั้นต่างกันเกือบ ยี่สิบ เท่าเลยทีเดียว ฉะนั้นประเด็นซึ่งคนสนใจมากที่สุดก็คือ เมื่อจบฤดูกาลนี้แล้วทางเรอัลมาดริดจะอัพค่าเหนื่อยให้กับกอนซาโล อิกูอินหรือไม่และนั่นเป็นอนาคตซึ่งคนที่เป็นแฟนฟุตบอลต่างจับตามองกันอย่างสนุกสนาน เห็นไหมฮะย่อให้ดูหมดลูกเจ๋งๆ
ใช่แล้วค่ะ ก็ถือว่าโปเช่นะ เวลาแบบเจอคนยิงประตูปั๊บเนี่ยเรารู้สึกแบบ yes อะ
รู้สึกว่า yes ใช่ไหมแต่สิ่งที่ผมรู้สึกว่าไม่ใช่เนี่ยฟุตบอลก็คือฟุตบอลเนี่ยไปไม่ค่อยมีความยุติธรรมกรรมการบางครั้งสนามมันใหญ่มองไม่ทั่วถึง
ใช่ ค่ะ
ฟุตบอลเนี่ยต้องการเทคโนโลยีดีๆต้องการภาพช้าต้องการภาพ replay ฉะนั้นเนี่ยนะฮะเรื่องราวเทคโนโลยีดีๆกับสาวสวยๆเดี๋ยวช่วงหน้าคุณมีอะไร
เป็นไปได้ ช่วงหน้านี้นะคะเดี๋ยวซีจะมีเทคโนโลยีน่ารักน่ารักขอแบบไม่ซับซ้อนค่ะ เป็นเทคโนโลยีที่เห็นแล้วเนี่ยจะต้องร้องว้าวเพราะเป็นหุ่นยนต์ออกมาเต้นค่ะ
อ๋อ
ติดตามไม่ดีใน ร้อยหกสิบแปด ชั่วโมงช่วงหน้าค่ะ